สวัสดีครับลูกมะขามหวานครับ อ่าเกี่ยวเขาครับ สามไร่นี่แหละ เขาปลูกครับพี่น้องเขาปลูก มันประกำไว้ ก้าวมันออกไปก้าวมันเข้ามา คลิปสั้นๆครับพี่น้อง เกี่ยวเขาสมัยไหมครับ ถ้าเป็นต้องต้องต้องเป็นเขาดำ เกี่ยวเขาเอวหวานก็ปวดเอวครับก็ปวดเอว ร่มแห้งครับพี่น้องร่มแห้ง เกี่ยวเขาเอวหวานครับ <laughs> ผู้กองหน้าตัดเองครับ <laughs> เอาปู เกี่ยวข้าวเอวหวาน ร่มแห้งครับพี่น้องเมื่อนี้ ของง่ายอยู่ดีป่ะ โอ้ครับพี่น้อง อุ้ยหุยครับ เขาปลูกพี่น้องเขาปลูก เกี่ยวเขาเอวหวานครับท่านยงครับ <laughs> ต่อท้ายครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวปวดเอว <laughs> เอาแล้ว แล้วเงี้ยเอาไปตีเอาไปสีเนี่ย
เหยียบเอา
รถเหยียบเอา เอาขึ้นหกล้อที่ดำไว้ ต้องตากแดดไหมเนี่ย ต้องกู้ไหมเนี่ย เนี่ย
ใส่ผักอย่างเลย
ปอบไปพายแยงเลย อีควาย อยากหาเรื่องตายออกมาเร็ว ข้างเมืองเขาครับงามครับ เอาใช่หน้าครับผม เอาปวก เห็ดพันธุ์ครับเห็ดแนว ร่มกับแห้งครับ เยอะได้หลายเอาแหละ เกือบแล้วครับเมื่อเนี่ยบางส่ง พูดเดียวเกือบแล้วว่าแล้วกับมืออื่นต่อครับ ท่านยุ่งเกี่ยวเขา นอกตรงไหนตรงหน้าครับพี่น้องมีโควิด เขาอยู่ทงครับ เรื่องถามว่าเขาดำ เขาว่าดำนะที่เกี่ยวได้คือกันนะครับ เรียกว่านี่มันเขาดำครับ น้ำแห้งวัดหาปลาขอนกับว่ามีพี่น้อง นะครับพี่น้องลงแขกเกี่ยวเขา สมัยนี้เขามีลงแขกเกี่ยวเขาแล้วมั้งสมัยนี้ นี่ต้องลงแขกเครื่องเครื่องจักรนี่นะครับพี่น้อง ลงเร่ง ตากไว้สักสามเดือนครับพี่น้อง แต่ว่ากู้ กู้เพื่อจะมาเอาไปกินก่อน <laughs> ต้องมาพอครับพี่น้องต้องสั้นเซ็ต เป็นไงครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับช่องลูกมะขามหวานครับพี่น้อง สวัสดีครับ บายพบกันคลิปหน้าครับผม กับช่องลูกมะขามมาครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละครับผมเกี่ยวข่าวครับพี่น้องจวด มาพร้อมช่างยุงครับพันยุงพันยุง